ได้เวลานาทีบันเทิงแล้วครับ สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนด้วยนะครับ เริ่มต้นที่บีน้ำทิพย์กันครับ คนนี้เนี่ยแม้จะเล่นละครมาเป็น สิบ สิบ เรื่องแล้ว แต่ว่ามีบทบาทหนึ่งที่เธออยากเล่นมาก ถึงขั้นเตรียมความพร้อมไว้รอเลยแหละครับ
บีน้ำทิพย์อยากเล่นละครแนวแอคชั่นถึงขั้นไปซุ่มเรียนยิงปืนและต่อยมวยเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม แถมยังอ้อนขอโอกาสผู้ใหญ่อยากลองพลิก character เป็นสาวบู๊สักครั้ง ก่อนที่อายุจะมากไปกว่านี้ค่ะ
คือจริงๆ ถ้าเรารู้ไว้มันก็ดี เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสมมติบางทีเราอาจจะมีโอกาสได้ไปเล่นแอคชั่นที่ต้องถือปืนหรืออะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้มากขึ้น เป็นสายลุยค่ะจริงๆอยากจะเล่นละครแนวแอคชั่นเท่ๆสักเรื่องก่อนที่จะแก่ไปกว่านี้นะคะ อยากจะเล่นแอคชั่นแบบเตะต่อยก็ไปเรียนแอคชั่นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยอยากจะได้ลองใช้ดูอะไรเงี้ยค่ะใครสนใจติดต่อมานะคะ
ไม่แน่นะอาจจะได้เห็นสาวบีน้ำทิพย์ในบทบู๊สุดเท่เร็วๆนี้ก็ได้นะครับ แต่พูดถึงบทแอคชั่นแล้วต้องเธอคนนี้ครับ ชาร์เลท วาศิตา หลายคนยกให้เธอเป็นนางเอกสายบู๊ไปแล้วเรียบร้อยครับ
ไม่บอกไม่รู้เลยล่ะค่ะว่าชาเลตวาสิตาจะไม่เคยเล่นละครบู๊มาก่อน เพราะในละครดงพญาเย็นโชว์ลีลาเตะต่อยได้คล่องแคล่วซะจนนักแสดงรุ่นพี่และทีมงานเอ่ยปากชมทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ
เราก็เริ่มจากศูนย์เลยอะค่ะอาจจะมีทักษะการกีฬาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเราก็ไม่ได้เก่งเหมือนพี่เดี่ยวชูพงศ์ต้องฝึกต้องจำให้แม่น ก็มีไปฝึกให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะคะแบบไปต่อยมวยจะได้ฟิตอะค่ะแบบถึงแม้ว่าบาดเจ็บจะได้แบบว่ายังไปต่อได้ หรือว่าอย่างน้อยก็ยังรู้ว่าแบบป้องกันยังไง ไม่ใช่แบบแบงค์ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
สวยด้วยเก่งด้วยแบบนี้รับรองว่าละครต่อคิวยาวๆแน่นอนนะครับ ปิดท้ายกันที่ละครที่ใกล้อวสานอย่างวันทองกันครับ วันนี้ขุนช้างเขามีความในใจมาบอกแฟนๆด้วยครับ
ชาคริตขอบคุณแฟนละครวันทองที่ชื่นชมฝีมือการแสดงในบทขุนช้างอย่างล้นหลาม พร้อมยินดีที่จะรับคำด่า เพราะก็ถือเป็นกำไรที่เล่นร้ายจนแฟนๆลืมคราบพระเอกไปได้ค่ะ
เราก็ทำตามบทบาทนะครับเราก็เล่นตามหน้าที่ของเราก็คือกับบทตัวละครที่เราเชื่อที่เราต้องรับบทเป็นขุนช้าง เราก็พยายามที่จะใช้ความสามารถของเราในเรื่องของการแสดงเท่าที่เรามีทำให้ออกมาให้ดีที่สุดก็หวังว่าคนดูจะเข้าใจ ถ้าเกิดเขาหมั่นไส้แล้วเกลียดขึ้นมาก็ขอบคุณก็แปลว่าเราอาจจะทำงานของเราออกมาได้ดี เพราะว่ามันก็คือการแสดงเนาะที่เราทำออกมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้มีความสุขกับการรับชม
ไม่ใช่แค่แฟนละครนะครับเหล่านักแสดงด้วยกันเองเนี่ยก็ชื่นชมว่าเขาเป็นยอดฝีมือตัวจริงเลยแหละครับ ติดตามความสามารถของเขาได้ในละครวันทองคืนนี้ก็ห้ามพลาดนะครับสองทุ่มสิบห้านาทีเหลือสามตอนสุดท้ายแล้วละครับหมดเวลาของนาทีบันเทิงกับพัตโตะแล้วนะครับมีความสุขในวันสงกรานต์กันมากๆนะครับสวัสดีครับ